ผมยังไม่เจอรังนะครับแต่ น่าจะรังใหญ่นะครับ นี่ครับตัวบินเพียบครับผม นั่นแหละครับ โอ้โห นี่ครับเพียบเลยครับผม ทุกตัวออกหากินนะครับ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาตามผึ้งกันนะครับ ต้นไม้ ด้านหลังผมนะครับนี่ครับต้นนี้นะครับ เป็นต้นดอกกันเกานะครับหรือว่า บ้านผมเรียก ดอกมันปลานะครับผมเต็มต้นเลยนะครับ นี่ครับดอกเต็มต้นเลยนะครับผม ดอกกันเกานะครับหรือว่าดอกมันปลานะครับ เป็นไม้เฉพาะถิ่นนะครับผม ผมดูแล้วนะครับ อ่า ก็วันนี้ค่อนข้างจะ ตัวไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับว่าไปทางไหนมั่งนะครับผม ไปนี่ครับ อ่าทิศทางนี้นะครับน่าจะตามง่ายนะครับ แล้วก็มีอีกนะครับผม ก็อีกทิศทางหนึ่งนะครับ ก็น่าจะไปอ่า อ่าคอนเก่ารังเก่าที่ผม ตัดหัวน้ำไปสองรอบนะครับ ตรงนั้นมีสองรังนะครับ เดี๋ยวผมจะตาม ทิศทางนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เจอไม่เจอนะครับ เป็นป่าค่อนข้างจะรกอยู่นะครับผม ไปครับผม ครับผมตอนนี้ผมเข้ามาในป่าแล้วนะครับผม แล้วก็ผมขึ้นต้นไม้ดูนะครับ ขึ้นถูกจุดด้วยนะครับผม ตัวเพียบเลยนะครับแต่ผมยังไม่เห็นรังนะครับผม นี่ครับจะมีตัวบิน เยอะมากนะครับผม ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ น่าจะอยู่ด้านข้างหน้านี่แหละครับนี่ครับตัวเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวผม ลงไปดูเลยดีกว่านะครับนี่ผมอยู่บนต้นไม้นะครับผมขึ้นดูตัวนะครับผม ป่ารกๆอย่างนี้มันมองไม่เห็นนะครับต้องขึ้น บนยอดไม้นะครับผม นี่ครับบินมาเยอะเลยนะครับ ไปครับลงไปดูกันดีกว่าครับผม วันนี้แดดจัดแต่เช้าเลยนะครับผมขึ้นยอดไม้อีกแล้วนะครับ รู้สึกว่า เข้ามาใกล้เลยนะครับผม ผมยังไม่เจอรังนะครับแต่ น่าจะรังใหญ่นะครับ นี่ครับตัวบินเพียบครับผม สังเกตตรงนี้นะครับ นั่นแหละครับ โอ้โห ผมมองผมเดินมามองไม่เห็นนะครับ ต้องขึ้นอีกนะครับขึ้นมาแล้วก็ ถูกจุดเลยนะครับ น่าจะขึ้นมาจากแถวๆนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็มีนะครับผม ตัวเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้น ด้วยกันนะครับผมอยากให้เป็นผึ้งแก่นะครับเพราะว่า ผึ้งใหม่ ถ้าเป็นผึ้งใหม่นะครับ น้ำจะไม่ดีนะครับ เกสรก็จะเยอะนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ไปครับลงครับ นี่ครับลงมาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็ไม่สูงนะครับ ก็เป็นพุ่มเล็กๆนะครับเพราะว่าป่าไม้แถวนี้มีแต่พุ่มเล็กๆนะครับ ผึ้ง น่าจะอยู่ตรงหน้าผมนี่แหละครับแต่ผมยังไม่เจอนะครับเดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันเลยนะครับ น่าจะอยู่ ต่ำๆด้วยนะครับ ต้องดูดีๆนะครับบางทีจะเดินชนนะครับผม ก็ยังไม่เจอนะครับ ดูครับความรกครับผม โอ้โห ต้องหมอบห้องคานนะครับ ก็ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นนะครับผม โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าผมยังไม่เห็นนะครับ เหมือนจะขึ้นจากตรงนี้นะครับ โอ้โหดูความรกครับผม นี่ครับสังเกตตัวตรงนี้นะครับ นี่ครับเพียบเลยครับผม เจอแล้วครับผม เจอแล้วครับเจอแล้วครับ เป็นผึ้งใหม่จนได้นะครับผมว่าแล้ว นะครับ โอ้โห แต่รังใหญ่นะครับรังใหญ่มากนะครับผม ดูครับ ดูตัวออกไปครับโอ้โห นี่คือตัวออกหากินนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม เหมือนจะอ่อนเกินไปหรือเปล่านะครับ เท่าที่ผมดูนะครับผม อันนี้อยู่ดูใต้รังนะครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ อีกด้านหนึ่งครับผม น่าจะได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ผมลุ้นให้เป็นผึ้งแก่ไม่เป็นนะครับ โอ้โห น่าจะใหม่จริงๆครับ ใหม่ของแท้เลยครับผม ผมจะปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ หวังว่าไม่คงไม่มีใครมา ตีตัดหน้าผมนะครับ สรุปต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะมีรังกระดาษแล้วนะครับ น่าจะมีรังกระดาษแล้วนะครับ ผมจะเอาไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะครับ รังใหญ่เลยนะครับรังนี้ ไม่ได้ตีครับ สรุปไม่ได้ตีนะครับ ก็ เดี๋ยวไปตาม ทิศทางอื่นนะครับผม สวัสดีครับ